สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม โอเคทุกคนก่อนอื่นก็ขอแจ้งให้ทราบก่อนว่าขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้รีวิวกิจกรรมมาตั้งแต่วัน ศุกร์ใช่ไหมศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันนี้จะแบบรวบทุกกิจกรรมนะ คลิปมันอาจจะยาวหน่อยแต่ว่าถ้าใครอยากรู้กิจกรรมไหนก็ขอให้ดูนะครับผมแล้วก็ ช่องที่รีวิวแบบเดือดขนาดนี้เป็นของคุณแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นยังไงก็กดฝาก subscribe ให้ยอดมันขึ้นด้วยนะผมผมอยากแตะ ห้าหมื่น ก่อนสิ้นปีนะ ช่วยหน่อยนะครับแล้วก็ใครที่หาร้านเติมเกม rov นะก็ต้องนึกถึงร้าน Gor Or For เติมได้ทางแชทและทางเว็บไซต์นะครับผมอ่ะก็ประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมาก็ยอดก็ drop นิดหน่อยนะซึ่ง ผมรู้สึกได้เลยว่ามียอดมีคนที่เติมเกม Mobile Legends มาเยอะมากขึ้นเหมือนกันนะครับผมเอออย่างมีนัยยะสำคัญด้วยนะโอเคก็แปลว่าบางคนก็อาจจะได้ได้ไปลองเล่นแล้วนะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวของผมนะสำหรับเกมไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี หรือ Mobile Legends ที่เป็นมีกระมีกระแสกำลังมีคนย้ายไปเนี่ยคือผมก็มองว่า มันมันมันมาแทน rov ยากถ้า rov ยังยังอยากที่จะรักษาตลาดนึกออกปะคือถ้ามองในมุมธุรกิจเลย rov เนี่ยมันคือ ธุรกิจที่เป็นเขาเรียกว่าในทาง marketing เขาเรียกว่า cash cow คือแบบคุณไม่ต้องลงอะไรเยอะแล้วรายได้มันถึงจุดอิ่มตัวแล้วคุณเหลือแค่รีดนมออกมันออกมานึกออกปะแล้วธุรกิจเกมอ่ะเป็นธุรกิจที่แทบไม่มี variable cost เลยน้อยมาก นะครับผมส่วนใหญ่คือ fixed cost คือจ้างคนมาพัฒนาเกมอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งถ้า Garena ปล่อยให้ rov แบบนิ่งๆแบบนี้นะถือว่าพลาดถือว่าเสียวัวที่ผลิตนมอย่างยิ่งยวดนะครับผมอ่าถ้าถามถามส่วนตัวของผม เอ่อผมยังไม่ได้ไปลองเล่นเกม Mobile Legends นะแต่คิดว่ามันคงคล้ายกัน ตอนเนี้ย rov ที่เสียเปรียบอยู่คือ meta มันนิ่งไปผู้เล่น hardcore แบบอาจจะไม่ค่อยชอบนึกออกปะคือแต่ถ้าแบบคนแบบไม่ค่อยว่างแบบผมอะเล่นแบบ casual แบบ วันหนึ่งเกมสองเกมเต็มที่อะไรเงี้ยก็แบบมันก็ยังอยู่ในแบบรับได้ไงแล้วผมไม่ได้แบบไต่ไป rank สูงร้อยสองร้อยสามร้อยดาวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็จะเล่นแบบแล้วแต่ผมอะนึกออกปะ entertain ว่าแบบวันนี้อยากเล่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้แบบเฮ้ยอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ก็จะมีความเซ็งบ้างที่ carry ก็เจอไม่กี่ตัว mage ก็ไม่กี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยตัวมันซ้ำไม่หน่อยนะเออถ้าปรับตรงนี้ได้ก็อาจจะดีขึ้นนะครับผม มาผมต้องน่าจะต้องเข้าหลาย ไอ ดี เลยอะโอเควันนี้ไล่ก่อนมีอันนี้แน่นอนเลยร้านค้าพเนจรเดี๋ยวจะจัดให้ดูนะครับผม มีอะไรอีกอัปเดตแต่งและเงาไม่เกี่ยวอ่าร้านค้าพเนจรหนึ่ง อันที่สองที่ skin ใหญ่ๆเนี่ยกล่อง ultimate เนี่ยก็อีกหนึ่งนะครับร้านร้านค้าพเนจรหนึ่งอันนี้คือแพงนะไอ้กล่อง ultimate นี้ก็หนึ่ง อ่ะวงแหวนนาคอสอีกหนึ่งนะ สามแล้วแล้วก็มีอะไรอีกวะ กล่องนี้กล่องจัดเต็มอีกหนึ่งสี่กิจกรรมแล้วมีอะไรอีก ไฮยาเตะ Star Seeker อีกหนึ่งเออ ห้ากิจกรรมแต่ไฮยาเตะ Star Seeker ขออนุญาตไม่รีวิวเอฟเฟกต์นะครับไปดูเอฟเฟกต์ได้คลิปเก่าๆเลยโอเคเริ่มเริ่มจากง่ายๆก่อนไฮยาเตะ Star Seeker เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะซื้อใน ไอ ดี นี้ไม่ค่อยอยากซื้ออะไรผมจะไปซื้ออีก ไอ ดี หนึ่งนะ โอเคก็คือ ลดเหลือหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทตรงนี้เลยนะครับผมหกเอ้ยหก
The mask may hide my face,
ร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะถ้าตรงกับแพ็คร้านอาจจะเป็น
but it reveals my truest self.
ห้าร้อยแปดสิบ หกบาทนะครับผมเจ็ดร้อยสี่สิบคูปองนะเอฟเฟกต์มันก็คือ Ultimate แหละเออมันคือมาขายแบบราคาวันแรกวันแรกเลยนะครับผมเออก็จัดไปได้นะครับใครที่อยากได้นะ ก็คือแต่สำหรับใครที่มีแบบจอมโจรคิดแล้วหรือว่าเป็น อะไรอ่ะ ไอเนี่ยแชงกาเลียเนี่ยก็ ตัวนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นนะครับแล้วแต่จัดตามความเหมาะสมโอเคมามาดูที่นาคอสก่อนเลยครับ วงแหวน นี้นะครับโอเคมันจะมีรางวัล login ได้สี่อันด้วยนะสี่อันเนี่ยก็คือยี่สิบสี่คูปองเหมือนเขาแจกมาให้ตั้งต้นก่อนยี่สิบสี่คูปองนะครับแล้วก็ส่วนที่แลกเปลี่ยนเนี่ยนี่คืออะไร ท่าเต้นนาคอสเอาไปทำไมก็ไม่รู้นะ โอเคอันนี้ที่อยากให้โฟกัสนะครับคือสองตัวนี้นี่ ใช้สี่สิบโทเค็นเดี๋ยวผมลองคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับ คือสี่สิบโทเค็นเนี่ยก็คือใช้อยู่ที่สองร้อยคูปองนะ สองร้อยอะไรวะสองร้อยคัมภีร์ใช่ไหมสี่สิบโทเค็นเออทำไมมันเหมือนแอปเยอะวะ เอ่อสี่ สองร้อยคัมภีร์เนี่ยโอ้โห สามอันนี้บวกกันมันแอบแพงนะครับเนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบหกร้อยเก้าสิบ โอ้ เอ่อตัว Ultimate คือ หกร้อยเก้าสิบเลยเหรอทำไมวะผมคิดเลขอะไรผิดครับเนี่ยเออตอนแรกนึกว่ามันจะถูกสรุปว่าไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะสำหรับตัว Ultimate นะโอเคเดี๋ยวนี้ผมจะสุ่มจนได้นาคอสนะครับเริ่มด้วย สี่พันแปดร้อยสี่ คูปองนะครับผมว่ามันจะเสียไปเท่าไหร่นะ สำหรับตัวนาคอส ขออนุญาตเลยมันใช้กี่โทเค็นอะ หนึ่งร้อยไหมอ่ะหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับผม แล้วก็ มันบอกว่าอะไรอ่ะการันตีสายฟ้าทุกๆการเล่นนะ เฮ้ยไป มันจะเท่าไหร่มันจะเท่าไหร่กันซะเซียว ซะเซียวเลย ฮึบอื้อหือเกลือล้วนเลย โอ้โหประหยัดแค่สามสิบ อ่ะอันนี้คือ ถ้าแบบเหมาแบบไม่มีดวงไม่มีดวงนะเดี๋ยวผมขึ้นให้เหมือนจะ สองพันหกร้อย คูปองนะแต่ผมคิดว่ามันไม่ควรถึงนะครับผม skin นี้มันไม่น่าถึงขนาดนั้นนะ เออความสวยถ้าเทียบกับอื่นๆน่ะก็ตามนั้นนะครับผมโหรู้สึกว่าหน้าดำมากเลยทุกคนผมเล่นน้ำทุกวันเลยนะเออไปสวนน้ำเอยน้ำตกเอยโหตากแดดแบบ กานิเย่ต้องเข้าแล้วปะ ไปครับ อื ประหยัดได้น้อยมากอ่ะทุกคนผมดวงดีมันนิดเดียวเลยนะ โอเคขออนุญาตไปกันต่อนะครับผม ไป ห้าสิบวง มันลดแค่แบบสี่สิบ สามสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออลดน้อยไปหน่อยนะครับผม ตัวมันฮิตเหรอเพื่อนนะ ฮึบ ฮึบ โอ้โห โอ้ my goodness ยังไปกันต่อยังไปกันต่อนะ ไป อืม อันนี้แพ็ครถจบแล้วนะหกร้อยเก้าสิบคูปอง โอ้โห อันนี้คืออาการหนักจริงหนักจริงแบบหนักจริงหนักจังนะประหยัดมาแค่สี่เองนะเออผมแบบ มันคือมันต้องแบบการันตีอ่ะคือสามสิบห้านึกออกป่ะแต่ผมได้สามสิบเก้าคือประหยัดมานิดเดียวนะครับไปกันต่ออันนี้หายไปเหมือนที่ผมบอกแหละหกร้อยเก้าสิบนะไม่ต้องแสดงอีกครับผมซัดไปยาวๆเพื่อน ลำไปยาวๆฮึบแล้วถ้าได้นาคอสผมเหม่อเลยนะเว้ยทุกคน นึกออกป่ะถ้าดวงดีนาคอสแตกมาแบบโทเค็นที่มีเหม่อเลยนะ เออถ้า ไอ ดี ที่ดีอ่ะควรจะต้องแบบยังไม่มีสักนิดนึงนะครับผม ถ้ามันมีถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแปลว่าตัว Mystery Box ที่จะเข้าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็ไม่มี skin นี้แล้วก็ก็เซ็งไปนะครับผมฮึบ แก้เป็นโทเค็นดิเพื่อนแก้เป็นโทเค็นให้หน่อยเป็นห้าเนี่ยเออ เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ควรต้องแก้ให้ลูกค้าครับผม เนี่ยอันนี้คือ Garena แก้เองได้เลยเนี่ย โค้ดตรงเนี้ยผมว่าแก้ได้ไม่ต้องให้ตัวเกมแก้นะครับผมอะไรที่แบบดวงดีแล้วซ้ำแก้เป็นโทเค็นให้เขาหน่อยนะ เออ เดี๋ยวผมว่าผมว่ามันเริ่มร้อยร้อนลนแล้วเดี๋ยวเขาต้องจัด war room เพื่อแบบประชุมแล้วว่าเฮ้ยเอาไงดีนะเราจะเอาไงกับธุรกิจเราดี นะครับผมพันห้าแล้ว แพงแพงเกินนะเออ โอ้โหอันนี้ดีหน่อยอันนี้เออให้พี่ได้ใจชื้นหน่อย อีกยี่สิบห้านะครับผมอีกไกลเหมือนกันทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวไอตัวนี้ขอขอรีวิวเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับมันมันมัน miracle ไง นะโอเคแล้วก็ขอรีวิวแบบหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมนิดนึง อีกสี่ครั้งผมขออนุญาต cutscene เลยนะไม่ไหวแล้วดวงเกลือเหลือเกินอ่ะดวงนิดนิดนึงครับผม อืม อือหือ เก้าสิบสองอ่ะคิดว่าไม่น่าดีละนะครับผมโลนี้อาจจะเกือบจบเกือบจบละ <laughs> มันเอาเต็มวงทุกคน อ่ะไป โอ้โห สุดยอดไปเลยเพื่อนสุดยอดไปเลยเออ ให้มาเกินทำไม เสียดายอ่ะก็ให้เกินตั้งแต่แรกนี่มันจะได้สุ่มพอดีกะลีนะ กวนป่ะทุกคนว่ามันกวนป่ะอ่ะโอเค อันนี้ผมหายไปทั้งหมดประมาณ สองพันสามร้อย คูปองนะไม่ถึง สองพันสองร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ อ่ะนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นให้ที่แน่นอนนะ สองพันสองร้อย เลยเหรอวะถ้าตรงแพ็คร้านนะ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทเนี่ย สองพันสี่ร้อยแปดสิบ คูปองถ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท สองพันสองร้อยสามสิบ อาจจะได้ลุ้นอาจจะได้ลุ้นอ่ะแต่ว่าก็นั่นแหละก็มัน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นี่แหละตามที่ผมคิดไว้ เออนะครับผมก็ใครสะดวกอยากได้ก็จัดไปแต่กินมันก็ค่อนข้างราคาสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นก็หาร้านที่ไว้ใจได้เช่นร้านกอฟอนะจดทะเบียนเป็นบริษัทเรียบร้อยนะครับผมไปร่ำ
I am destiny personified.
I am destiny personified อะไรไม่รู้เอ๊นี่ฟ้าผ่าเปียงโป้งครับผมผ่าเก้งเข้าไปครับผมไป ตามนั้นเลยนะครับผมนี่กรอบโปรไฟล์เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งนิดนึง โอเคครับนี่อันนี้เป็น ตัว เอ่อโมเดลนะครับผมอุ๊ยตอนโยนมันมีนี่ด้วยนะทุกคนโยนไปอ่ะไอตัวไอตัวอาวุธที่มันโยนไปอ่ะมันเป็นนักกษัตริย์นะรอบๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันโยนครับปุ๊บฟ้าผ่าครับผมมีม้ามีอะไรนั่นน่ะแวบๆอ่ะ ผมจะทำยังไงให้เห็น จะทำไงให้เห็น ต้องหันข้างเหรอ ดูครับผมนี่เปียงปุงปังครับผมตามนั้นเลยนะโอเคมันคือม้านิลมังกรนั่นเองนะครับอ่ะ โมเดลนะครับอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมแล้วนะ นี่ผมตั้งครับผมฟันซิงซิงครับผมซิงซิง มันมีกี่ท่าเนี่ยฟันขวาฟันซ้าย กากบาทงัดขึ้นครับผมขวาซ้ายกากบาทเอามือขวางัดขึ้นสึบ ตามนี้นะครับผม อ่าอ๋อโอเคอันนี้มันไม่ได้สลับอันนี้เป็นปุ่ม skill ที่ที่เขาใช้กันอยู่แล้วนะปกติผมจะสลับหนึ่งกับสองนะครับผมอ่ะ skill หนึ่ง skill หนึ่งครับผมปั้ง ไอตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ตอนลงเนี่ยมีแบบเมฆเมฆทองนะผมตอนขึ้นฟึบนะครับผมตอนลงปิ้งนะครับผม อ่าดู knock up ครับผม ตามนี้นะ โอเค skill สองนะครับ dash ฟึบนี่เป็นเมฆครับผมฟัน ซึบนะครับผม ตามนี้เลย มันมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าเอาจริงๆถ้าใครงบประหยัดอะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ประมาณนึงนะครับเออก็ มีตัวนี้ก็เฟียวแล้วจริงๆผมชอบผมชอบเสียงง้ำเป้งของของมันนี่แหละนะ โอเคหนึ่งสองเรียบร้อยนะครับผม ultimate ครับผมหมาต้องมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ อีกทีนึงครับผมฟันฟันฟันนี่หมามาครับผม นี่ มันคือม้าใช่ไหม ฟันฟึบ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 แล้วก็ปล่อยม้าครับผม ไปทุกมุมมองครับผม มังกรหรือม้า เหมือนม้าหรือแพะหรือแกะ นะครับผม ก็ตามเรื่องตามราวครับ โอเค มาหนึ่งแล้วสองแล้ว ulti แล้วครับผมท่า warp ครับ one two three let's go นี่ปาดาบขึ้นไปครับผม เป็นม้าครับผม แล้วก็กุบกับกุบกับกุบกับบินขึ้นฟ้าครับผม แล้วก็โรยตัวลงมานะ คือโมเดลมันมีแบบความแบบหงอคงนิดๆน่ะ แบบมีไอ้ผู้แบบข้างหลังอ่ะ เหมือนหนวดอ่ะ หนวดกุ้งอ่ะ แต่จริงๆมันคือปลายของผ้าคลุมเนาะ โอเค ก็ คือรอบนี้ราคามันแพงไปนิดนึงทุกคน ผมไม่ไม่แนะนำถ้าแบบใครไม่ได้อยากได้มากขนาดนั้นนะครับผม เออ ถ้าที่ผมได้เนี่ย สองพันสองร้อย เนี่ยมันแพงไป ผมว่าแบบสัก พันเจ็ด พันแปดร้อย อ่ะกำลังดีนะ โอ้โห อันนี้หนักไปหน่อยนะครับผม โอเค ป่ะ เดี๋ยวไปรีวิวกิจกรรมอื่นๆครับ วันนี้ยาว ไปกันต่อครับผม อันนี้ ไอ ดี นี้จะรีวิวกิจกรรม เอากล่องจัดเต็มก่อนละกันนะครับผม ง่ายๆนะ เพราะว่า ไอ ดี นี้คือเดี๋ยวเท้าความก่อน อันนี้มี แปดร้อยยี่สิบเจ็ด ผมก็อยากเปิด ไอ ดี นี้ Mystery Box ใน ไอ ดี เนี้ยให้แบบฉ่ำเหมือนกัน แต่ว่าไม่แน่ใจเลยว่าแบบ
Capture operation begins now.
มันมันถึงเวลาใช้ งานหรือยัง คือถ้ายังไม่ถึงเนี่ย ผมอาจจะแบบยังยังไม่ได้เปิดนะวันนี้นะ
Transform!
แต่ว่าไอตอนงานออฟไลน์อ่ะ หลังจากที่แบบผมไปเข้าร้านค้าลึกลับมาแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเก็บแบบ limit ไอตัวระดับต่ำจดไปเลยว่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมไปซื้อในงานลึกลับก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเปิด Mystery Box นะ คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม เพราะมันยังขาดอีกประมาณนึงอะ limited ส้มนะ ผมจะเสียดาย มา skin จัดเต็มคืออะไร กล่องละ เก้าสิบเก้า ครับทุกคน มันมี rate อย่างนี้เลย หนึ่งต่อสิบ เลย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณมีโอกาสได้ limited ส้ม อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้ limited เขียวนะ แต่ถ้าเกลือ สอง อันคุณก็รวมกันได้ limited ส้ม ก็แปลว่า limited ส้ม หนึ่ง ตัวคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คูปอง ตรงแพ็คร้านก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท สองร้อยเก้า คูปองนะ แต่ว่าเผลอๆอ่ะ ตอนที่เสาร์อาทิตย์ที่มันมีกิจกรรมเล่นคูปอง แบบแจกคูปองฟรีอ่ะ คุณมาซื้อกิจกรรมนี้ได้นะ ได้ limited ได้ limited ส้มฟรีเลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็วิธีเปิดครับ เปิดทีละหนึ่งกล่องนะ let's go ถ้าได้สุดปังเลยก็จะดีมากนะครับผม ซึ่งไม่ได้เลย skin พิเศษ อ่ะ เดี๋ยวผมขอไปดูนิดนึงว่า skin พิเศษมีอะไรบ้าง แล้วแบบน้องผมมีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะ หูยังขาดสองตัวเลยนะ อันเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตจะยังไม่แลกก่อนว่าว่ามันอะไร คือ limited ส้มอ่ะ มันก็ยังขาดเหมือนกัน คือขาดยอน แต่ว่าจะพูดไงดีอ่ะ คือแบบผมยังไม่รู้ไงว่าตัว Mystery Box อ่ะ มันมี มันมีอะไรบ้างอยู่ในนั้นอ่ะ นึกออกไหม เนี่ยคือสมมุติว่าได้พิเศษสองอันแบบนี้ใช่ไหมครับเออก็ถ้าเปิดเลยมันก็ได้เลยแต่ว่า คือคือมันจะมีเวลาสมมุติว่าคุณคุณเล่นเองนะกันแล้วคุณจะแลกอะครับคุณมาตรงรถเข็นนี้นะครับกล่อง skin จัดเต็มนะให้คุณไปเปิดเอาไอ้ เนี่ยกรงลบกรงเล็บมังกรเนี่ยครับก็มาแลก limited ส้มได้อันนี้พูดแบบคร่าวๆแล้วกันก็คือจะมี Bonnie Tiller Expert ก็คือเนี่ยตามรูปที่มันขึ้นเลยนะครับผมแล้วก็จะมี ทีรี่ Tidal Trouble นะครับผมเป็นทีรี่ที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะโจรสลัดอะเออที่แบบปาออกไปเป็นไอปาตีออกไปเป็นพวงมาลัยเรือนะครับผมแล้วก็ยอน Trinomary Master ก็คือยอนไอตัวอาจารย์คิดเลขนะ โอเคแล้วก็เป็นอ้อย Aquatic Charisma นะครับผมอ้อยม่วงอ้อยม่วงนะแล้วก็มูราด Cerulean Awakening นะครับผม ก็ไปหาเอาของมูราดอะมีตัวหนึ่งตัวเทาๆนะครับผม ตามนั้นเลยมาต่อกับกิจกรรมต่อไปครับผมโอเคนั่นคือกิจกรรมกล่อง skin Ultimate นะ นี่กล่อง skin ตำนานนะครับผมเดี๋ยวไปดู rate กันนะครับผมอันนี้ง่ายๆเลยกล่องสิบห้า คูปองสะสมโทเค็นครบแลก skin Ultimate นะครับสำคัญอยู่ที่ rate ตรงนี้แหละทุกคนหู rate คือ skin ตัวไอตัวโทเค็นอ่ะ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเมื่อกี้ผมแอบไปส่องไอตัว โทเค็นที่ใช้คือห้าสิบห้าคือแอบเยอะนะ มันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะเป็นคนพาไปนะครับผม ซึ่งเนี่ยความไม่ดีของมันคืออะไรบ้างโทเค็นหนึ่งเนี่ยไอ sniper เนี่ยหนึ่งปุ๊บข้ามไปเป็นสามเลยมันไม่มีสองแบบรองรับคนดวงกลางๆเลยนะผมบางคนก็คือดีดีก็ดีไปเลยแย่ก็แย่ไปเลยแต่ส่วนใหญ่อะ ประมาณแปดร้อยคูปองควรจะจบนะเออถ้าเกินเนี่ยคือเกลือนะครับผมอ่ะไปกันไปกันเลยครับสามสิบกล่องแรก let's go ยี่สิบห้าครับผมได้แปดกว่าๆนะต่อสิบกล่องนะครับผม โอเคมาได้ครึ่งทางยังไม่ถึงครึ่งเลย นะ แต่ก็ดีดีหน่อยยี่สิบห้าก็พอได้หน่อยไปครับ ยี่สิบกล่อง ยี่สิบกล่องสิบห้านี้ติดเกลือครับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นี่คือตามเรทมาเลยนะ แปลว่ามันออกแบบหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งเดี๋ยวไม่มีไม่มีแหลมสามมาเลยนะ หนักจริงทุกคนไป หกสิบกล่องที่เปิดไปรวมกันเป็นเท่าไหร่เป็น skin ลอเรียลเลยไหม อุ้ยอันนี้ดวงดีนิดนึงอ่ะ อ่าเมื่อกี้หายไปเข้าใจว่าหกร้อยเจ็ดสิบคูปองไหมนะเออนะครับผมเดี๋ยวขึ้นผมขึ้นให้ ก็ เออเสียไปได้มาห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับผมต้องไปต่ออีกนิดนึงนะ อีกสัก สามกล่องอะ สี่โทเค็นอะ ยังไงอะ อือหือทีละกล่องผมบอกเลยอย่างงี้ทีละกล่องอ่ะแปลว่าซื้อเพิ่มสี่กล่องนะ อ๋อเหมือนไอ้นั่นหกร้อยห้าสิบทุกคนนะผมผมจำราคาได้แล้ว ทำไมมันไม่ออกกล่องเมื่อกี้ที่เป็นห้านี่ผมก็ได้เกินอีกแล้วกาลีกาลีกาลีกระพรื้กระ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 พือเลยโอเคผมหมดไปทั้งหมดคือเจ็ดร้อยสิบคูปองนะครับผมมีหัวเด็กแวบๆอ่ะ เด็กอยากออกแวบๆนะครับผมเออโอเค ตอนนี้กี่ขวบแล้วคะ
ห้าขวบ
ห้าขวบแล้วเหรอคะได้ได้ของขวัญอะไรบ้างไหมห้าขวบอ่ะได้เยอะเลยนะโอเคนะ ไปเดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยวคลิปยาว
ได้ของเล่นเยอะด้วย
ได้ของเล่นเยอะด้วยนะโอเค อ่ะ ไปทุกคนเด็กเพิ่งห้าขวบเมื่อวานเอ้ยเออเมื่อวานเลยวันที่สิบแปดนะ ไป แลก skin ก่อนนะครับผมช่วงนี้ไม่ได้ออกคลิปทุกคนเพราะว่า ละนี่เด็กไม่ได้ออกคลิปทุกคนนะก็ แบบ ปิดเทอมอะวันหยุดสุดขีดอะทุกสัปดาห์ต้องไปต่างจังหวัดนะสัปดาห์หน้าก็ไปต่างจังหวัดแล้วต้องกลับมาดู อาร์ วี นะครับผมชีวิตพ่อบ้านก็ต้องสู้ไปนะ ก็ขออนุญาตแลกเลยนะครับผมผมใช้ไปเมื่อกี้ทั้งหมดคือเจ็ดร้อย สิบคูปองถามว่าดีไม่ดีก็ก็ดีกว่าซื้อสดแค่นั้นเลยแต่ว่ามันมันเคยมีกิจกรรมที่ดีมากๆคือไอ้พอใจจ่ายเลยอ่ะอันนั้นคือดีมาก the best of the best of the best อย่างกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเลยนะเออ ไปแลกก่อนนะครับผม
Give me wisdom to see the truth.
ก็เหมือนเดิมช่องผมเป็นช่องที่แบบ เอากำไรอ่ะมาเจ็บให้ทุกคนดูอ่ะเอออันนี้มันคือแบบ ผมเต็มที่อยู่แหละเพราะว่ามันไม่ขาดทุนนึกออกไหมทำอะไรแล้วไม่ขาดทุนก็จัดไป นะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือกำไรน้อยบอกเลยนะโอเค ต่อไปร้านค้าพเนจรครับเยอะเกินกิจกรรมอะเอาอีกแล้วมันเอาสมุดมาเล่นกับจิตใจของผมอีกแล้วโอเค วันนี้ skin ใหญ่สุดของร้านค้าพเนจรนะครับนั่นคือตัวยอนนะ ขอขออนุญาตด้วยทุกคนที่แบบลงช้าตอนแรกอะผมจะลงไวกว่านี้เว้ยแต่ว่าแบบพอจะเข้า ไอ ดี นี้มันแบบเล่นหมวดถ้วยอยู่น้องมันเล่นอยู่อะไรอย่างนี้นะก็เลยต้องรอ ไอ ดี นะครับผมขออภัยด้วยมาสรุปร้านค้าพเนจรอีกทีนึงครับ ตัวเลขชุดนี้นะบวกกันคือสิบช่องสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับผม สิบเอ็ดช่องเนี่ยจะเป็น ห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับผมส่วนเหมาตึงก็จะน่าจะน่าจะจะจะบด้านเลยน่าจะเป็นแปดร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะครับผมสำหรับการเหมา มันก็ถ้าใครพลาดยอนอ่ะมันก็รออีกสักพักนึงอ่ะนะครับผมอ่ะไปเลยครับผม สิบช่องนะวันนี้ช่องกอฟอเหมือนเดิมคือแค่สิบช่องนะครับผมเป็นช่องแห่งการใจปอดคือมันแบบอยู่ในจุดคุ้มทุนอ่ะเออนะ แล้วไอ้สมุดนี้ผมต้องทำไงกับสมุดวะได้มาตอนนี้เนี่ย ต้องไปสุ่มวงแหวนเพิ่มเติมอีกชีวิต นะเพราะมันมาห้าแล้วอะสมุดอะถูกไหม ตอนแรกผมมีอยู่เล่มหนึ่งอะเออนะ น่าจะต้องไปสุ่มอะไรก้องก้องแกงแกงอีกนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวสุ่มในเนี่ยตรงนี้เลยนี่แหละนะครับผม อืม ไม่มีได้ก่อนสิบช่องเลยเพื่อนสักหน่อยไหมสักหน่อยไหม โอเคอ่ะได้ตรงไหนก็ได้ไม่ได้ซีเรียสนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมไปที่ Legend เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้โอเคอ่ะยังเหลือหลอด อันนี้น่าจะเป็นชื่อหลอดอีโบนี่นะเป็นมืดๆนะครับผมอีโบนี่ครับผมอีกตัวหนึ่งไอวอรี่นะสีขาวอันนี้เป็นหมักดำนะอีโบนี่ โอเค อ่ะวันนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมช่องกอฟอเดี๋ยวผม สุ่มวงแหวนสมกองกองแก่งเอสดิมเมอร์มีอยู่ห้าเล่มอ่ะ สุ่มไปก่อนมันต้องใช้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะเออนะครับผม อืมสิบเจ็ดพอยัง พอสำหรับสักหนึ่งอันยัง โอ้โหยังสิบหกนะครับผมเพราะว่ามันมันเริ่มมันเริ่มมาแล้วอ่ะ โอเคได้ครับผมมันยี่สิบเจ็ดก็แลกอะไรเดีย แลกแลกไปนะครับผม อืมไวโอแล้วกันนะ เออเฮเลนแล้วกัน หลายใจจังวะ อ่ะไป
ฉันคือดาวเด่นของที่แห่งนี้
ตุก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 นะครับผมอ่ะโอเควันนี้ก็หมดนะครับสำหรับกิจกรรมช่องกอฟอเสียไปรวมๆเยอะมากนะเยอะแบบสัก สามพัน สี่พัน คูปองนะครับผมทำให้กันขนาดนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับอยากมุ่งหน้าสู่ ห้าหมื่น จริงๆนะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับยี่สิบเอ็ดเจอกันตัว Mystery Box นะมั่ว